ค่ะ มื้อนี้มาตามอาจารย์สมหมาย เพื่อนบ้านตำลาว วันจันทร์ที่ผ่านมา เพิ่นเข้า 79 เต็มๆ แล้วก็เลขวิ่งเพิ่นวิ่ง 6 กับ 7 เข้าทั้งเลขวิ่ง 6 กับ 7 เข้าทั้งจับคู่ 79 เต็มๆ สุดยอดอีหลี มื้อนี้เพิ่นให้มาแล้วของวันที่ 19 เพื่อนบ้านตำลาว เพิ่นให้วิ่งรูดบนล่าง จับคู่ให้เน้นๆ จะเป็นตัวใดไปตามอาจารย์สมหมายได้เลยค่ะ ค่ะ หวัดดีเอฟซีแฟนช่องทุกๆ ท่านทุกๆ คน มื้อนี้แม่ตุ๋ยก็มีแนวทางดีๆ มาฝาก เป็นเพื่อนบ้านตำลาวของอาจารย์สมหมายเนาะค่ะ วันจันทร์ที่ผ่านมานี่ของอาจารย์สมหมายค่ะ เพิ่นให้วิ่ง 6 กับ 7 เข้าวิ่ง 6 จับคู่ให้ 69 968 79 70 62 80 เป็นตัวกัน 88 66 99 เลขสามตัว 887 เข้าเลขวิ่ง 6 ค่ะ แล้วก็เข้าจับคู่ 79 แบบบ่ได้กลับ สุดยอดอีหลี แม่นคักแม่นแน่ ปานจับวางเนาะค่ะ อาจารย์สมหมาย เข้าทั้งเลขวิ่ง เข้าทั้งจับคู่เนาะค่ะ สุดยอดอีหลีค่ะ ค่ะ เอฟซีผู้ใดมีผู้โชคหมานนำอาจารย์สมหมายบ่น้อค่ะ ผู้ใดโชคหมานนำอาจารย์สมหมาย อยากสนับสนุนเพิ่นหรือให้กำลังใจเพิ่น พอเพิ่นมีได้กำลังใจคำนวณเลขให้ ทางช่องเฮาก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะ เบอร์โทรแม่ตุ๋ยก็ 065 090 3848 ไอดีไลน์ก็ 194888 ภาษาอังกฤษ A เล็กเด้อค่ะ ติดต่อมาได้เด้อค่ะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนเนาะค่ะ ทางช่องเฮานำส่งถึงที่ค่ะ เอฟซีก็มีแต่ผู้น้ำใจดีๆ ว่าแต่เขาเจ้าถืก เขาเจ้าบ่แพงเนาะค่ะ เขาเจ้าก็มีน้ำใจค่ะ ขอให้เขาเจ้าถืกนำ เขาเจ้าให้เลยค่ะ เขาเจ้าบ่แพงเนาะค่ะ เพราะว่าทางช่องเฮานี่ มีแต่ผู้ได้เงินดีๆ อยู่ค่ะ ว่าแต่แม่นเนาะค่ะ ก็บ่แม่นว่าบ่ได้ คันบอกถืกนี่เอฟซีให้เลยค่ะ เอฟซีบ่แพงเนาะค่ะ อาจารย์สมหมายเพิ่นก็เข้าเลขวิ่ง 6 แล้วก็จับคู่ 79 แม่นคักแม่นแน่เนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ ให้มาแต่เป็นตัวเลข แม่ตุ๋ยก็สิเอามาเว้าเองค่ะ เอฟซีเบื่อก็อดสาฟังเอาเด้อค่ะ ได้แต่ตัวเลขมา เอามาเว้าเอา พอได้โชว์ตัวเลข พอได้ลงให้เอฟซีเอาไปลงทุนเนาะค่ะ ก็รอมีโทรศัพท์ก่อนไปเรื่อยๆ หมอรวยเพิ่นก็อัดไปแล้ว เพิ่นมีสองเครื่องเนาะค่ะ เอาไปเอาตัวเลขนำเพิ่นมา เอามาเว้าเอาเองเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ว่าแต่มีตัวเลข เว้าเอาก็ได้ สำคัญอยู่ว่าแต่มีตัวเลขให้เอฟซีก็พอเนาะค่ะ เลขเพิ่นก็แม่นเนาะค่ะ วันจันทร์ที่ผ่านมาก็เข้า 79 เต็มๆ แบบบ่ได้กลับ เลขวิ่งเพิ่น 6 กับ 7 เลขวิ่ง 6 กับ 7 เข้าทั้งสองตัวเลยค่ะ วิ่ง 7 ก็เข้า 6 ก็เข้า บ่ได้ เข้าวิ่งสองตัวเข้าหมด แล้วก็จับคู่เน้นให้พร้อม 79 เข้าเต็มๆ นะคะ แม่นคักแม่นแน่ อาจารย์สมหมายเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นให้มาแล้วค่ะ เพิ่นให้มาแล้วก็เป็นเลขวิ่งคือเก่าเนาะ จับคู่ บรรยากาศลมอ่ะค่ะ แม่น เดี๋ยวๆ ค่ะ หาสมุดแนบกัน โชว์เลขบ่ได้ มันลมปลิวค่ะ เดี๋ยวนะค่ะ หาสมุดค่ะ เพิ่นให้มาแล้วค่ะ อาจารย์สมหมายค่ะ วิ่ง 8 กับ 9 วิ่ง 8 กับ 9 ค่ะ เพิ่นให้มาวิ่ง 8 กับ 9 บนล่างจับคู่ 85 89 94 95 78 กับ 73 แล้วก็ 77 88 33 เลขเบิ้ลเพิ่น แล้วก็มีสามตัวชุดหนึ่ง 877 เนาะค่ะ เลข 877 อยู่ริมๆ อ้าว เอฟซีเห็นบ่เนาะ 877 อยู่ริมๆ มันก็เต็มกระดาษ ก็เลยเขียนใส่ตัวสีแดงๆ 877 เด้อค่ะ คงจะเห็นอยู่นะคะ อาจารย์สมหมายค่ะ มื้อนี้เพิ่นคือบ่ได้เน้นวงกลมไว้เนาะ มื้อนี้บ่มีตัวเน้นค่ะ บ่ได้เน้น เลขเพิ่นก็แม่นค่ะ วันที่ผ่านมาก็ได้ เลขวิ่งสองตัวก็เข้าหมด แล้วก็จับคู่วงกลมให้ เข้าตัววงกลมแบบบ่ได้กลับเนาะ สุดยอดอีหลีค่ะ มื้อนี้ก็ให้นี่ค่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ในนี่มักตัวใด มักตัวใด หรือว่าอยากลงทุนตัวใด เอาไปวิเคราะห์เบิ่ง เอาไปวิเคราะห์ใส่หลายๆ ท่าน หลายๆ อาจารย์ค่ะ ว่ามีอาจารย์ใดแม่นแน่ อาจารย์ใดแม่นแน่ เฮาก็ไปจับใส่กันเนาะ เอาไปจับใส่กัน ทางช่องเฮาก็มีแต่ผู้แม่นๆ เนาะค่ะ เพื่อนบ้านตำลาวเนาะค่ะ แม่นกันแทบทุกคนเนาะค่ะ แม่นหลุดก็หลุดในงวดเดียว งวดรุ่นมาก็เข้าอีกคือเก่าเนาะค่ะ บ่ว่าสิว่าของผู้ใด หลายๆ อาจารย์ ของอาจารย์สามเงา ปู่สามเงาก็เข้าสามตัวโต๊ดเนาะค่ะ สมหมายก็เข้า เข้าตรงๆ เนาะค่ะ เข้าเลขวิ่งสองตัว 7 กับ 6 ก็เข้า จับคู่ให้ก็ 79 เข้าเต็มๆ โอ้ย พอลี่เพิ่นเฮ็ดอีหยังมาบึมๆอยู่ข้างหลัง เข้าเต็มๆ เลขพอลี่เพิ่นก็ว่าเข้า เข้า 7 เข้า 45 กับ 76 76 เป็น 79 บ่ได้กลับหัวเนาะค่ะ เบิ่งดีๆ เลขเพิ่นก็เข้าดีอยู่เด้ พอลี่ก็ได้ 76 กับ 45 เข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่ากลับหัว แต่ว่าเพิ่นว่ามันออกแล้ว 45 เพิ่นก็เลยบ่ได้จับให้ ของเพิ่นจับเมื่อวานจับ 46 เอาไป เอฟซีเอาไปวินในหั่น อาจจะมีผู้โชคหมานอยู่เนาะ เพราะว่ามันมีในหั่นหกตัว เมื่อวานคันเข้าสี่ตัว 45 กับ 76 เป็น 79 เนาะค่ะ ก็ถือว่าสุดยอดอยู่เนาะค่ะ เอฟซีผู้ใดเอาไปวินในหั่นก็สิมีโอกาสได้อยู่เนาะ ทั้งบนทั้งล่างผู้ใดว่า ถ้ากลับหัวแบบของคือสุขอาจารย์เขาเจ้ากลับหัวเนาะ เป็นต้นของแม่ไพ 76 ก็กลับเป็น 79 75 ก็ เอ้ย 76 ก็กลับเป็น 79 59 ก็กลับหัวให้เป็น 56 ปีนไปปีนมา อันนี้ของพอลีนบ่ได้กลับ บ่ได้ปีนเนาะ ตัวใดคือตัวนั้น มันสิปีนคือของคนอื่นก็คือสิเข้าตรงโตอยู่ ของเพิ่นมันเป็น 76 บ่ได้กลับหัวเนาะ อันวินเอาหมดก็สิบ่พลาดจักเทื่อ 76 45 พอลี ทั้งบนทั้งล่างล่ะ กลับหัวค่ะ ถือว่าสุดยอดอีหลีเนาะค่ะ เพิ่นก็พยายามสิให้มันเข้าตรงเป๊ะ สิจับได้ก็เข้ามาหลายงวดอยู่ค่ะ สิได้จับได้ตรงโตแบบบ่ได้กลับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ เพิ่นก็สิแม่นๆ ให้คือเก่านั่นล่ะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อหวยลาวออกค่ะ รอถ้าลุ้นนำกัน ถ้าเบิ่งว่าของอาจารย์ใดสิแม่นมื้ออื่น หลายๆ อาจารย์สิลงไป ผู้ใดสิมาแฮงกว่ากันค่ะ ต้นของแม่ไพนี่ก็แม่นเนาะค่ะ ของพอลี่ก็แม่น อาจารย์สมหมาย ชุยฉาย ปู่สามเงาหมู่นี่ล่ะค่ะ อาจารย์อิด โอ้ ทางช่องเฮามีหลายค่ะ มีหลายท่านหลายอาจารย์ ที่เป็นเลขแบบว่าเลขโทรเนาะค่ะ หลายท่านหลายอาจารย์ ทางช่องเฮามีแต่ผู้แม่นๆ เนาะค่ะ เบิ่งอาจารย์สมหมายค่ะ อ๋อ สรุปเลขเพื่อนบ้านตำลาวอาจารย์สมหมายค่ะ อาจารย์สมหมายค่ะ เดี๋ยวได้ค่ะ โอ้ มันล่ม โทรเลขก็บ่ได้ ปิวแวะๆ อาจารย์สมหมายเพิ่นให้มาค่ะ เลขค่ะ ค่ะ วิ่ง 8 กับ 9 บนล่างค่ะ จับคู่ 85 89 94 95 78 73 77 88 33 เลขสามตัวมีชุดหนึ่ง 877 ตัวสีแดงๆ นะ สีแดงๆ อยู่ริมๆ กระดาษมันเต็มก็เลยเขียนไว้ริมๆ ค่ะ มีแค่นี้นะคะ ของอาจารย์สมหมายค่ะ ซื้อตัวใดก็ให้แตก สองตัวแตก สามตัวแตก ให้เฮงๆ ปังๆ ให้มีโชคมีชัย ร่ำๆ รวยๆ ซื้อตัวใดก็ให้ถืก ภายในนี่ จิ้มตัวใดก็ให้ถืก ให้ได้เงินได้ทอง สวัสดีค่ะ